มาแล้วจ้า
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับหรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงคนสวยเมืองเพชรคนสวยจากเพชรบุรีครับเรือดังเรือดีจากเมืองเพชรบุรีครับใส่เสื้อสีฟ้าแต่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดังเรือดีจากหลังสวนจุมพรครับดูที่ว่าหลังสวนจุมพรอยู่ร่องน้ำน้ำเงินแต่ใส่เสื้อสีแดงดูที่ว่าในหัวนั้นชื่อแปลกกับเขาเพราะว่าชื่อแป้งสุพรรณ
เพลงสุพรรณจะทำได้หรือไม่มาเจอกับเจ้ามหาชนก็มีไทยชนทัศสีบอกว่าไอ้หนูสู้เขาเว้ยไอ้หนูสู้แล้วคนสวยเมืองเพชรใส่เสื้อสีน้ำเงินแต่อยู่ร่องน้ำสีแดงจะภายในแซงสีได้ไหมพรณภาก็บอกว่าเอาภายแรงนี้ไปเยอะไปเยอะไม่น้อยมาแค่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างครับต่างคนต่างไปแล้วจ้า
เอาละครับพรณภัสราไม่เท่าไรใส่มันคนบ้านเราดูเยอะไว้คนเพชรบุรีก็ดูเยอะเอาละครับคนสวยคนสวยพรณภาใส่ให้หมดครับใส่ให้หมดใส่ให้หมดต่อไปมีโอกาสมาเที่ยวมาชมกันนะจ้า
คนสวยว่ายังไงคนสวยนภัสราคนสวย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 
เข้าเส้นชัย
ทันหรือไม่ทัน โอ้โห ภาพช้าภาพช้าภาพช้า
ครับบริการเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินได้เลยที่อยู่ร่องน้ำแดงคนสวยเมืองเพชรเป็นเลยชนะคนสวยเมืองเพชรเป็นเลยชนะเที่ยวแรกครับพี่น้อง
The winner is คนสวยเมืองเพชร from Red Zone 这轮的获胜者是คนสวยเมืองเพชร。